สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field ครั้งนึงนะครับ หลังจากที่เรากินแห้วไปกับเรียมดีแลบเอ็มมุยโบแล้วก็สดๆร้อนๆเนี่ยเจลเปรโดที่ไปกับเชลซีนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกๆคนนะครับ กับการจากไปของดิเอโกโจต้ากับน้องชายของเขาเนี่ยจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เป็นข่าวที่น่าเสียใจมากนะครับสำหรับวงการฟุตบอล แต่วันนี้นะครับจะกลับมาคุยกับการซื้อขายของเราอีกครั้งหนึ่งที่ดูเหมือนว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดของเราเนี่ยจะเริ่มขยับในตลาดการซื้อขายนักเตะแบบจริงๆจังๆแล้ว หลังจากที่มีข่าวออกมาเมื่อวานนะครับว่าเรายื่นข้อเสนอ 55 ล้านปอนด์ หวังคว้าตัวแอนโทนี เอลังกาจาก Nottingham Forest ซึ่งดูแล้วว่า มีโอกาสที่จะได้ตัวค่อนข้างสูงในรอบนี้นะครับ หรือว่าจะแห้วเหมือนครั้งก่อนๆก็ต้องดูกันอีกที แต่วันนี้นะครับถ้าได้มาจริงๆเนี่ยเราจะไปมองหาตำแหน่งไหนกันต่อ กองหน้าหรือกองหลังวันนี้นะครับจะมาคุยกันในคลิปนี้สำหรับเอลังกานะครับผมใช้เวลาคิดอยู่ 2-3 วัน แล้วตอนนี้เริ่มรู้สึกตื่นเต้นกับเดียวนี้ขึ้นมาจริงๆ เพราะจากที่ดูแฟนบอลของ Forest พูดถึงเขาแล้วเนี่ยเขามีของดีเยอะ และที่สำคัญเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวก็อยากได้ตัวเขามานานแล้ว ปีที่แล้วก็เคยยื่นข้อเสนอแต่ก็โดนปฏิเสธ เราก็เพิ่งยื่นไปอีกครั้งเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ยังโดนปฏิเสธอีกครั้ง แต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้และก็ยื่นอีกครั้งในครั้งนี้นะครับ นั่นแปลว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยต้องการตัวเขาจริงๆ และผมก็เชื่อใจในผู้จัดการทีมของเรานะครับเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยพาเรามาไกลมาก แล้วความสำเร็จของเราช่วงหลังๆเนี่ยมันมหัศจรรย์มาก และผมก็มั่นใจว่าเขาเนี่ยเห็นบางอย่างในตัวเอลังกาแน่นอนที่เราไม่เห็น ใช่ครับ ราคาอาจจะแพงแบบก็อย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่านักเตะพรีเมียร์ลีกเนี่ยโดนกดแน่นอนทุกตัว สิ่งที่เอลังกานะครับจะมอบให้เราเนี่ยคือนักเตะที่มีพรสวรรค์และความเร็วจัดๆในยุคที่ฟุตบอลมันต้องอาศัยความเร็ว ไม่งั้นเนี่ยตามเกมไม่ทันแน่ๆ และถ้าคิดดูดีๆนะครับฤดูกาลหน้ากองหน้าของเราเนี่ยจะมีความเร็วแบบน่ากลัวมากๆเลย ทั้งเอลังกา กอร์ดอน บาร์น เมอร์ฟี่ อีแซกเนี่ย และอาจจะมีกองหน้าอีกคนเข้ามาร่วม รวมถึงโอซิล่าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เราจะมีเกมรุกที่ไวจัดในทุกตำแหน่ง ซึ่งน่าตื่นเต้นมากสำหรับแฟนบอลนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากกับเดียวเอลังกา แต่ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยพอได้อ่านข้อมูลเพิ่มดูคลิปบ้าง ถึงจะรู้ว่าคลิป YouTube เนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้ 100% นะครับ แต่ก็ช่วย ให้มองภาพออกมาว่าเอลังกาเนี่ยมีศักยภาพจริงๆ หลายคนดีใจกับดีลนี้นะครับ แต่อีกหลายคนเนี่ยคงสงสัยเรื่องค่าตัว 55 ล้านปอนด์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันมีเหตุผลครับ เพราะตอนที่เขาไม่อยู่แมนยูเนี่ยแมนยูขายเขาออกมาให้กับ Forest มีการใส่เงื่อนไขการขายต่อไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย Forest ก็ต้องตั้งราคาสูงเพื่อเอาคืนส่วนที่ต้องจ่ายให้แมนยูนะครับ ถ้าไม่มีเงื่อนไขนั้นเนี่ยผมคงว่าไม่ได้แพงขนาดนี้แน่นอน แต่ไม่ว่าเราคิดว่าเขาจะคุ้มค่าหรือไม่เนี่ยถ้าเขาใส่เสื้อลายทางขาวดำของเราแล้วเนี่ยเราจะสนับสนุนเขา 100% แน่นอน อีกอย่างที่น่าสนใจคือเขาสนิทกับอีแซคมากนะครับ และสนิทมากกับโอซูล่าด้วย ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าการเข้ามาของเขาเนี่ยน่าจะปรับตัวในทีมได้ทันที แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอีแซคก็พยายามติดต่อเอลังกาช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเพื่อชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกัน แน่นอนนะครับว่าโอซูล่าเนี่ยก็น่าจะพูดคุยกับเขาด้วยเหมือนกัน นั่นแปลว่าเรากำลังจะขยับในตลาดนักเตะแล้ว แม้จะยังไม่รู้ว่าข้างในสโมสรนะครับทุกอย่างราบรื่นแค่ไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ยเรากำลังเคลื่อนไหวแล้ว ส่วนเจมส์ เทรฟฟอร์ดนะครับผมก็ยังคิดว่าเขาน่าจะเป็นเดียวแรกที่จะประกาศอย่างเป็นทางการ แม้ว่าเอลังกาจะอยู่ใกล้มากๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นประกาศควบเดียว2เลยก็ได้เหมือนที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยมักจะเงียบๆแล้วอยู่ดีๆก็เปิดตัวหลายคนพร้อมๆกัน ผมเชื่อว่าเราจะมีการเสริมทัพแน่นอนไม่มีข้อสงสัยเลยในช่วงนี้นะครับแต่อยู่ที่คุณภาพของนักเตะต่างหากซึ่งเอ็ดดี้ฮาวเองก็เคยพูดไว้ว่าถ้า อยากได้นักเตะระดับท็อปเนี่ยก็ต้องรีบเพราะพวกเขาเนี่ยจะไม่อยู่ในตลาดนานนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบเจมส์ เทรฟฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูที่มีอนาคตและหวังว่าจะเป็นมือหนึ่งของนิวคาสเซิลและทีมชาติอังกฤษในอนาคตตอนนี้ตกลงค่าส่วนตัวได้แล้วนะครับปัญหาไม่น่าจะมีอะไรส่วนเอลังกาเนี่ยบอกแล้วว่าอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วเราจะเสริมทัพตรงไหนต่อกองหน้าหรือกองหลังดูเหมือนว่า 4-5 จุดที่เรายังต้องการนักเตะคนใหม่โดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับฝั่งขวาเนี่ยผมว่าแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยเห็นตรงกันว่าเราต้องการเสริมตรงนี้เฟเบียนชาไม่ได้ฟอร์มดีนักเมื่อฤดูกาลที่แล้วและเขาก็อายุมากขึ้นแล้วด้วยโปรแกรมฤดูกาลหน้าอาจจะหนักเกินไปสำหรับเขาแม้เขาจะเป็นนักสู้ก็เถอะนะครับแต่เราต้องการคุณภาพเข้ามาเติมเต็มในจุดนี้และล่าสุดมีข่าวที่น่าสนใจครับจอร์โจ ควาวินี่กองหลังดาวรุ่งจาก อาตาลันตาเนี่ยก็ยังอยู่ใน list ของเราแม้จะมีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บและอาตาลันตาก็ไม่อยากขายแต่ความสามารถของเขาเนี่ยก็ทำให้หลายคนตื่นเต้นรวมถึงเราด้วยอีกรายที่ดูเหมือนจะเป็นไปได้มากขึ้นอันโตนิโอซินวาเนี่ยจากเบนฟิก้าซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวกับเรอัลมาดริดที่สนใจแต่ตอนนี้ถอยไปแล้วนะครับและเบนฟิก้าเองเนี่ยก็พร้อมจะขายที่ราคาแค่ 30-35 ล้านยูโรซึ่งถือว่าคุ้มมากสำหรับกองหลังวัย 21 ทั้งที่มีประสบการณ์แชมเปี้ยนส์ลีกและศักยภาพที่ระยะยาวนะครับทางฝั่งปีกขวาเนี่ยนิโคลัสคูนที่เราส่งแมวมองไปดูหลายครั้งก็ดูเหมือนว่าเดียวเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะแม้จะมีผลงานยิง 21 แอสซิสต์ 15 เนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยทีมมองว่าเขายังไม่ถึงระดับที่เราต้องการและตอนนี้เขาก็ใกล้ย้ายไปโคโมในซีเรียแล้วครับทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของเราในตลาดนักเตะครับถ้า2เดียวหลักเอลังกาและก็ เทรฟฟอร์ดเนี่ยประกาศทัน pre-season มันจะช่วยให้ทีมมีเวลาปรับจูนและเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ได้อย่างดีสุดท้ายนี้นะครับพี่น้องเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงกับดีลของเอลังกาและเป้าหมายอื่นอย่างซิลวาหรือควาวินี่เนี่ยบอกผมได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับและถ้าทุกๆคนเนี่ยชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวอัปเดตจากเราเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าและจะมาอัปเดตอีกที หวังว่าเราจะได้เซ็นสักตัว 2 ตัวนะครับ ก่อนที่ pre-season จะเปิดไปแล้วครับ วันนี้ฟิว